สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับมานี่มาเดี๋ยวพาไป วันนี้ มาที่ไหนกันได้
วันนี้เรามา
แนะนำเลย
Hanging Rock Summit Walk อีกแล้ว ก็คือเราจะมาเดินกันอีกแล้วครับ
<laughs>
วันนี้เดินป่า
ขยันเดินกันแล้วกันนะ ที่ที่เดิมปะคล้ายๆตอนแถวแถวอยู่เมาส์มาซิดอนที่เรามาไอจากคลิปที่แล้ววะ
ระยะ อ่า คล้ายๆใกล้ใกล้ๆกัน
อ่าฮะ
ใกล้กันมาก
แล้วตรงนี้มีจุดไฮไลท์อะไรบ้าง
จุดไฮไลท์ของมันคือจุดสุดยอดของภูเขาแห่งนี้ครับ
จุดสุดยอดเลยเหรอ
ใช่ เราจะใช้เวลาเดินประมาณห้าสิบนาที
พันแปดสิบเมตรก็ประมาณกับสองกิโลเนาะ
พันแปดร้อยเมตร
เออพันแปดสิบ พันแปดร้อยเมตร
เกือบสองโล
อ่าฮะ เนี่ยฮะวันนี้คนข้อค่อนข้างเยอะหน่อย
อากาศดีมากด้วย
เออรถจอดกันประมาณกับสามสิบคันนั้นมั้ย
คนเยอะ
เออ ไปจะเป็นยังไงพร้อมไหม
ไปลุยครับ
ไป ใช่ไหมเราต้องตรงไปก่อนใช่ไหม แล้วขากลับที่ต้องวนลงมากลับทางนี้ป่ะ
วิ่งแบบจริงมาก คลิปนี้แม่งออมแม่งบ่นทั้งคลิปเลย
นี่เพิ่งจะเดินมาไม่ถึงร้อยเมตรเลยเอาแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ
คนละ feel กับคลิปเชอรี่เลยอะ
เชอรี่นี่แบบหน้าตานี่ happy มาก
จริงมาก
<laughs>
อุทานเลย
ข้างหน้านี้เป็นไงนะ
ออม
บอกระดับเลยนะ
ความสูงประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบสองเมตรจากระดับน้ำทะเล above sea
อ่ะโบบสี่แล้ว ข้างหน้านี้ก็มาถึง จุดพักถ่ายรูปจุดแรก โอ้ เหนื่อย ไปดูนะครับ ดูภาพข้างหลังนี่ครับ โอ้ยขึ้นดอยอีกแล้วโอ้ยจุดแรกเราใช้เวลาเดินกันเท่าไหร่นะครึ่งชั่วโมงวะ เดินกันประมาณสักสิบนาทีถ่ายรูปยี่สิบนาที อันนี้ไปจุดที่สองกันต่อฮะ
อันนี้ใคร
ข้างหน้าเหมือนจะเจอจุดที่สองแล้วฮะ ข้างหน้าก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ไว้ถ่ายรูป ไหนไหนเมื่อกี้เห็นตื่นเต้นกันใหญ่เลยมันคืออะไรเหรอ
รูปหัวใจ
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า hanging rock อะคือหินค้างตึงไว้อยู่ตรงเนี้ยสองก้อนครับ ไม่คงไม่ใช่ที่เราจะมาดูวันนี้ไม่ใช่ว่ามาดูแค่หินสองก้อนค้างอยู่ตรงนี้นะฮะ มาถึงกันแล้วครับ มาดูกันนะครับ โอเคไหม
โอเคโอเค
อ่า
ขึ้นมาถึงจุดสุดยอดแล้ว
อืม สวยเนาะ
สวยสวยมาก คุ้มค่าครับรอบนี้
เดินไม่ไกลด้วย
นี่มุมมหาชนมุมเสี่ยงตายนี่พี่โดม
ฮะ
มุมนี้นั่งอยู่บนนี้ยอดนี้ ที่เขาถ่ายกัน
ไหน
นี่ป่ะ
อินสตาแกรมใช่เนี่ยมันมีทางขึ้นอยู่เห็นไหมมันมีรอยเท้าอยู่
นี่เหรอ
เหมือนใกล้จะมาถึงแล้วฮะใช่ไหมใกล้ถึงแล้วใช่ไหม ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ใกล้ถึงทางขึ้นแล้ว
อ้าวเหรอ
เรายังไม่ถึงทางขึ้นเลย
โอ้ยจำไม่ว่าจะถึงแล้ว เป็นไง ทุกคน ถึงแล้วใช่ไหมจุดนี้ป่ะ ไหน ไหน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  ก้อนไหน อ๋อข้างล่างเหรอ
ไหนมีถ่ายตรงนี้เหรอ
นี่ก็ส่งมาเร็วขึ้นไปใช่ปะเต้ย ฮะ
ม้าไม่ส่งม้าขึ้นไปเลย
<laughs> ม้าตัวใหญ่มาก <laughs> เออ ติดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะ เขาบอกว่าเจอจุดแล้วครับ จุดอะไรไม่รู้ ไปดูกันครับ เมื่อกี้ กี้หมาเร็ว เราเดินมาดูไปแล้ว ตรงไหน ที่โล่งแจ้งป่ะ
ลงแจ้งเลยแหละ เนี่ย ยังไงก็ขึ้นได้
ในที่สุด ก็เดินมา ใกล้ถึงจุด หมายปลายทางเราที่เราตั้งใจจะ มาดูกันแล้วฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะ มา มานี่มาเดี๋ยวพาไป ตรงนี้ก็จะสลับซับซ้อนกันหน่อย มามาขึ้นมา หินพวกนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย ทุ่งหญ้าที่อยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่เรียบหมดเลยแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดลงมา กลายเป็น
โกโก้ครันช์
ต้นไม้
<laughs>
ได้เลยได้ได้
เออ
อยู่นี้ได้เลย
อ่าฮะ แล้วจุดที่เห็นตรงนี้ครับมาแล้วต้องถ่ายครับ เป็นจุด checkpoint จุดสำคัญของที่นี่เลยครับ ดูฮะ แล้วสุดท้ายเนาะ
ถึงจุดสุดยอดสักที
ถึงจุดท้ายที่ ไอ้ Hanging Rock Mountain ที่ไม่ใช่ Soda Rock Mountain นะฮะ
หินที่หินที่เราเห็นอยู่รอบๆเนี่ยครับ
<laughs> ลอง
เป็นหินที่เกิดจากอ่าภูเขาไฟระเบิด
สุดยอด
เมื่อหกล้านปีที่แล้ว
อือหือ
โอ้โห
แต่ก็ยัง ความสวยก็ยังคงอยู่
สวย
ใช่
สวยตามธรรมชาติหมดเลยเนาะ
ทางทางเดินก็ไม่
ใช่
อืม
ลำบากเท่าไหร่แต่ชันนิดนึง
แต่ขึ้นมานี่ถือว่าคุ้มมากเลย วิวข้างบนนี่สวยมาก
ลมก็เย็นสบายครับ
ตอนแรกคิดว่าคงจะเป็นหินแค่ ไอ้ธรรมดาเนาะแต่พอขึ้นมานี่อยากให้ทุกคนมาดูนะครับถ้าใครว่างๆก็
อ่า
ลองแวะมาดูกันแล้วกัน
ใช่
ไม่ไกลไม่ไม่ไกลด้วยเนาะขับรถ
ไม่ไกลไม่ไกลจากเมลเบิร์น ซี บี ดี เท่าไหร่ครับ
เออ
เดินทางสะดวก มีที่จอดรถ มีห้องน้ำ
ครับ
มีที่ปิกนิกพร้อม
ขับรถ
ใครจะมาเป็นครอบครัวก็ได้
ขับรถใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งสั้นๆ เนาะ
สั้นๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ
จบเป็นเท่านี้ครับ
จบคลิปกันเท่านี้ไปก่อน เนาะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Far From Home
มานี่มา
กับรายการแบบมานี่มาเดี๋ยวพาไป <laughs> มีชื่อรายการด้วย โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เราไปเลย เขาเขาไม่ได้กีตาร์ตรงนี้กันใช่ไหมเมื่อกี้อ๋อ
ตรงนั้นผมเห็นตรงนั้น
นี่นี่ก็นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อ
ชิลเลยแล้วนั่งตรงซอกเนี้ย